เรียกไข่
อืม ทำเมนูอะไร
เมนูมาม่าใส่ไข่
ฮะ มาม่าใส่ไข่มาม่าตัวไหน
มาม่าตัวนี้
เหรออ๋อแล้วทำไงต่อ
โอ้ย
น้ำยังไม่เดือดเลย
น้ำยังไม่เดือด
อ่ะ
เมื่อไหร่มันจะเดือดอ่ะ
ฮะ
ต้องคนไข่ให้มีฟองเยอะๆก่อน
เหรอ อืม ตีไข่ไหมเหรอ
ตีไข่เนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
พ่
ฮะ
อบอกเลยเปล่าว่าเราอยู่ที่
อะไรเหรอตอนนี้ อยู่ที่ไหนอ่ะ
สุพรรณบุรีไง
อ๋อสุพรรณบุรี อ่าอ่า แล้วจะไปทำเมนูที่เชียงใหม่ป่ะเนี่ย ไปไหม
ไม่แล้ว
ฮะ
จะอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่แล้วเหรอ อยู่กับยายย้อยกัน
ก็นี่แหละที่นี่ยังไงพ่อ
อยู่เย็นนี้กับคุณมูลกับยายย้อย ไปทำให้ยายย้อยกินป่ะเนี่ย
ฮะ
ทำยายย้อยกินเป็นไหม
ย้อยกินเป็นไหมพ่อเด็กถาม
เหรอเดี๋ยวเราต้องทำให้ชิม
ใครๆก็กินเป็นนะพ่อ
เอาเหรอ
น้ำมันเดือด
เร่งแก๊สอีกหน่อยดิเอาแก๊สเบาไป
เก็บเดือดไปแล้ว
เร่งแก๊สอีกหน่อย อ่า พอโอเค พอละพอละแค่นี้พอละพอละอย่าหมุนหมุนอย่าหมุนเยอะหมุนขึ้นมาหน่อย พอละพอละพอละโอเคพอละลูกพอแล้ว
ไอ้ เซมอก ไม่ต้องมาละ คิดถึงหมาบ้านเก่า
อืม
ไอ้ยายยาย มองหน้ากล้องหน่อยสิ
อะไรเหรอ
ยายยายหน่อย
ฮะ อ๋อ วันนี้จะทำเมนูอุ้ย
แมลงวันเต็มเลย
แมลงวันเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะต้องหาที่ดักแมลงวันนะลูก แล้วน้ำเดือดแล้วเอามาม่าใส่เลยปะ
ไม่ใส่เลย
อืม
โอ้ย
อืมอืม
อันนี้หนูจะทำมาม่าใส่ไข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 ่
อ่า ฮะมาม่าใส่ไข่เหรอ อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ออกแล้ว
ออก
อ้าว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  อ้าว อ้าว
นี่ก็จะออกไปได้
ฮะ
ก็จะออกไปได้ เติมน้ำอีกสักหน่อยไหมพ่อ
ไม่ต้องเติมแล้ว
น้ำจะได้ท่วม
ไม่ต้องเติมแล้ว
มัน
ทำเยอะแล้วตับสิ
ตักไม่ตัก
อืม
ไอ้นั่นเรา โดนละผีอะ ตับโดนแต่ว่าไง
ทำไง
เด็กก็โห
อืม
ไอ้ พ่อ
หืม
พ่อ พ่อพ่อถ่ายคุณมูลด้วยสิ
ฮะ
ถ่ายคุณมูลด้วย
อ้าวหาคนมูลด้วยเนาะ
โอ้ยไม่ต้องถ่ายหรอก
โอ้ มีคนมูลอยู่ด้วย ไอ้ร้านก็อยู่ เอาไปคนอันนั้นให้เอา
เอาไข่ลงไปด้วย
เอาแต่คนเก่งนั่นแหละ
อืม
น้ำเดียว
อืม เอาใส่อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวใส่แล้ว
แล้วมีเครื่องปรุงไหม
นี่
หืม
นี่จะใส่
เหรอ
เอามาม่าจากร้านเยโบ
เอาเหรอ
อยากให้เยโบดูนะ
ฮะ
อยากให้เยโบดูมั่ง
เหรอ
เอานี้คู่กับน้ำมาก่อน
หืม
เอานี้คู่กับน้ำหน่อย
เหรอ
อือฮึ
น้ำเยอะไปป่ะเนี่ย
ไม่เยอะ
เหรอพริกมาม่าดิ
ไม่
พริกมาม่าลงอีกด้านหนึ่ง อ่า
เร็วเอ้ยลืมเครื่องปรุง
เอาเครื่องปรุงตัวไหน
เครื่องปรุงอยู่นี่
เอาแล้วทำยังไง
ก็ฉีกกันนะจ๊ะ
เหรอ
เทให้หมดเลย
หืม
ดูถึงยังชอบเดี๋ยวนี้
เหรอ
เออ
อืม กินได้ยัง ฮะ เอา อืม พอแล้วสุกๆแล้วมั้งลูก
ยังเดี๋
หืม
ยวเอาข้างบนนี้ก่อน
เหรอ
มันติดอยู่ข้างบน
อ้าวพอแล้วเนาะ
ยัง
ปิดแก๊สได้แล้วเนาะ พอแล้วเนาะ พ่แก๊สโทรหาเนี่ยพี่แก๊สจะรีบคุยเนี่ย
ยังี แค่นี้จ้ะ
ฮะ ปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย
อ่ะ ไปแก๊สเลยนะเพราะว่าเสร็จแล้ว
ปิดเลย ปิดเลยปิดเอามาหมุนมาอีกหมุนมาอีก
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จ
อืม อ่า
เนี่ย
สุกแล้ว เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อนเลยเอาหรือเอาไปเอาชามใหม่ไป
เดี๋ยว ใส่ถ้วย
เดี๋ยวเอาพอละพอละหมดละแปรถ้วยแปรถ้วยมานู่นมาแปรถ้วยมาเลย
ใส่ถ้วยก่อน
แปรถ้วยมา
ไม่พ่อ
หืม
หนูจะใส่อันนี้
อะไร
นี่
อันนี้เหรอ
นี่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ชามแล้วมันใส่ทั้งหมด
ใส่ไม่ได้
ไม่
นั้นมือใส่ก็หมดหรือหกหมดเลย
เขาไว้ใส่อันนี้
เอาไม่เอาไม่เอาเร็วๆเอาใส่ชามมา
โอ
นั้นแล้วก็เอาชามนี้ไปละ
เค
เอาเร็วๆเอาชามใหญ่มาใส่ มีทัพพีป่ะ
ฮะ
ทัพพีเรามีไหม
ทัพพี นี่
เออน้ำมันร้อนมันร้อนมันร้อน มันต้องตักใส่ลูก เดี๋ยวพ่อหาทัพพีให้นะ อ่ะโอเคตักใส่เลยตักกินเอง เราลองชิมดูมันกินได้ไหม
กินได้
อืม
ได้
อืม อืม อ้าว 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 เอาน้ำใส่แบ่งไปเป็นสองถ้วยไหมคุณมูลถ้วยหนึ่งกินได้อยู่มั้ง
ต้องอ่ะไม่คุณไม่กิน ไม่กินกิน
ไม่ ใส่พริกเดี๋ยวคุณเจ็บท้องหรอก
เหรอ มีอีกถ้วยหนึ่งไหมมันหนักมันหนักนะ เอาอีกถ้วยหนึ่งป่ะ
ว่า
มันไข่สองลูกอ่ะมัน
ไม่มันร้อน
เหรอ ฮะ
ร้อนเฉยๆ
เหรอมันร้อนเฉยๆเหรอ อ้าว อืม เอาแล้วเนาะ
หนูตั้งชื่อหนูเมื่อกี้บอกเมนูอาหารไปหรือยังอ่ะ
ฮะ
บอกเมนูอาหารไปหรือยังอ่ะ
อะไรเหรอลูก
เมนูอาหารอ่ะ
ฮะ
ไอ้กี้บอกเมนูอาหารยัง
ยังเลย
เอ้าหัน
เมนูอะไร
มาม่าใส่ไข่
มาม่าใส่ไข่โอเค มาม่าใส่ไข่กับมาม่าใส่ไข่ โอเคครับบอก พอละเหลือค่อยๆตักกินเนาะ
ไม่อร่อย
อ่ะ ลองกินดูดิอร่อยกินได้ไหมกินได้จริงป่ะ
กินได้จริง
ฮะ
กินได้จริง
พอละเอาไปตักนู่นก่อนไปเอาวางนู่นไปเอาช้อนมาใส่
โนมิโตะใหม่
พอละเอาไว้ อ่ะเอาเลยไปกินเองเลย พอละกินหมดไหมเนี่ย
หมด อาหารโปรดของเลย
เหรอ
อือฮึพ่อช่วยถือนี่หน่อย
พอละอ่ะ อ่ะ อืม อืม อุ้ย
เดี๋ยวจะซัก เดี๋ยวหนูจะล้างนี้ให้ดู
อืม
ร้อนนี่
อืม อ่า
ล้างเป็น
รู้ล้างเป็นพอละเอาไปกินก่อน
แต่หนูกลัวไอ้เข้อะไอ้เข้มันกินเป็ดเราไปสองตัวมันตายไปแล้วอะ
ฮะ เหรอโอ้ โอเคมันกินเป็ดเหรอลูก
ฮะไอ้เข้มันกินเป็ด
ไป เดี๋ยว
มันฆ่าเป็ด
เดี๋ยวพ่อต้องไปวัดเลยลูกไป
วัดไปงานศพแม่เหรอ
ใช่ไปงานศพแม่ไง
อ๋อ
เอาละเร็วๆฮะ
พ่อ รอหนูด้วยแต่หนูจะไปงานศพแม่
จ้าจ้าตอนเช้าพ่อพาไปลูก
ไม่เอา
เหรอ
หนูจะไปนอน
ได้อ่ะพอแล้ว
ไปนอนที่นั่นนะยุงกินตายเนี่ย
พ่อรอหนูด้วยนะ
โอเคหมดแล้วได้พอแล้วอ่ะรีบกินเลยอ่ะ
เพราะว่าโต๊ะเล็กไม่ใช่โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง
ฮะ
โต๊ะนั่ง
ทำอะไรบอส
อืม
ทำอะไร แล้วมึงเอาอะไร แล้วไปใส่
มีช้อนหรือยังล่ะ มีช้อนหรือยัง
เดี๋ยวเอาช้อน
หืม
เอาช้อน มี
หืม
เดี๋ยวหนูจะใช้ ช้อน
เหรอ
เดี๋ยวจะเอาช้อน
อ๋อ
นู่นช้อนอะไร นี่
อ่ะพอละพวก
เอาให้หมดก่อน
หืม
เหลืออยู่
อ่ะพอละไป อ่ะเอาให้หมดเลยเหรอ
คิดถึงป้ารัก
ฮะ
คิดถึงป้ารักกับแม่
คิด เหรอคิดถึงป้ารักกับแม่เหรอ
ให้ไปเสียไปแล้ว
อะ
ให้เสียไปแล้วนี่
เหรอ
โอ้ยบอกว่าไปแล้วฉันยังคิดถึง
ฮะ
คิดถึงแม่
คิดถึงแม่เหรอลูก
ถึงมากมาก
ฮะ
คิดถึงมาก
เออเนี่ยต้องทำอาหารกินเองนะลูกเก่งๆไว้ลูก
หนูทำแบบนี้ตั้งแต่ที่ไปยังไม่ตายเยี่ยว
ฮะ
หนูทำเป็นตั้งแต่ไปยังไม่ตาย
เหรอ
อ๋อฮะ
เอาไปเอาถ้วยมากินด้วยเร็วๆมีช้อนยังอ่ะ มีช้อนยัง ช้อนกับส้อมเหรอลูก
ส้ม
ก็โน่นเลยอยู่โน่นเลย เอาไปล้าง
ใครอะ ยายพี่พึ่ง
หืม
จะลง YouTube ไหม จะลง YouTube ไหม
อ๋อไม่ลงไม่ลง
แต่ไม่ทันแล้ว
อ่าไปไป
แค่นี้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะก่อน อ่า
ไป